สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way 69 ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาสู่ดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัย ดื่มด่ำกับเรื่องราวของเหล่านักรบผู้กล้าหาญ วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดเข้มข้นของซามูไรท่านหนึ่ง ที่น้อยคนนักจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเขาอย่างลึกซึ้ง แต่เรื่องราวของเขานั้นเต็มไปด้วยความพลิกผัน ความลึกลับ และบทเรียนอันล้ำค่า ที่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง เรากำลังพูดถึงซาตาเกะโยชิโนบุ ยอดซามูไรผู้พลิกชะตาตระกูลเขาให้รอดพ้นจากหายนะในยุคเซ็นโกกุ ยุคที่แผ่นดินญี่ปุ่นลุกเป็นไฟ เขาทำได้อย่างไร เขาเผชิญหน้ากับอะไรมาบ้าง และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นผู้รอดชีวิตที่น่าทึ่งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะมาตีแผ่เรื่องราวของซาตาเกะโยชิโนบุ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงวาระสุดท้ายของเขา การผจญภัยอันน่าตื่นเต้นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ซาตาเกะโยชิโนบุถือกำเนิดในปี 1570 ณ ปราสาทโอตะในแคว้นฮิตาจิ ซึ่งปัจจุบันคือจังหวัดอิบารากิ เขาเป็นบุตรชายคนโตของซาตาเกะโยชิชิเงะ ไดเมียวผู้เข้มแข็งแห่งตระกูลซาตาเกะ ตระกูลนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเป็นหนึ่งในตระกูลเก่าแก่ที่สืบเชื้อสายมาจากมินาโมโตะ โนะโยริมิสึ ผู้ก่อตั้งโชกุนคามาคุระ ตั้งแต่เยาว์วัยโยชิโนบุได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดตามวิถีบูชิโด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ดาบ การยิงธนู การขี่ม้า ไปจนถึงยุทธวิธีทางการรบ ทุกเช้าตรู่เขาจะลุกขึ้นฝึกดาบในลานกว้างของปราสาท เสียงคมดาบกระทบกันดังกังวานเป็นจังหวะ บอกเล่าถึงความมุ่งมั่นที่ไม่เคยลดลง แม้ในยามที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นจากขอบฟ้า โยชิโนบุก็ยังคงอยู่ในชุดฝึกซ้อมฟันดาบด้วยความตั้งใจ ยายตาของเขาจับจ้องไปยังคู่ต่อสู้สมมุติ ราวกับว่าชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับทุกย่างก้าว ทุกการฟันดาบที่คมกริบ การฝึกฝนนี้ไม่เพียงหล่อหลอมร่างกายของเขาให้แข็งแกร่ง แต่ยังบ่มเพาะจิตใจให้เยือกเย็น มีสมาธิ และพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ เขาเรียนรู้จากพ่อผู้เข้มงวดถึงศิลปะแห่งการบัญชาการ การวางแผน และเมื่อเติบโตขึ้นโยชิโนบุเริ่มมีบทบาทสำคัญในการบริหารตระกูล เขาเข้าร่วมการประชุมสภาของเหล่าขุนนางผู้เฒ่า ตั้งแต่ยังเยาว์วัย คอยซึมซับและเรียนรู้กลยุทธ์การปกครองและศิลปะการทูตที่ซับซ้อน แม้จะต้องนั่งฟังการถกเถียงที่ยาวนานและซับซ้อน บางครั้งก็อดคิดในใจไม่ได้ ว่าทำไมขุนนางเหล่านั้นถึงได้ถกเถียงกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ได้นานนาดนี้แต่เขาก็ตั้งใจฟังทุกคำพูด พยายามทำความเข้าใจถึงเบื้องลึก เบื้องหลังของทุกการตัดสินใจ ครั้งหนึ่งในการประชุมเรื่องการจัดสรรที่ดินทำกิน หลังการเก็บเกี่ยว พ่อของเขาซาตาเกะโยชิชิเงะได้ถามความเห็นของโยชิโนบุเกี่ยวกับข้อพิพาทเรื่องแหล่งน้ำเล็กๆ แห่งหนึ่ง โยชิโนบุซึ่งก่อนหน้านี้เพียงแค่นั่งฟังเงียบๆกลับเสนอทางออกที่สอนจ้างสรรค์และยุติธรรมทำให้ทุกคนในที่ประชุมต่างหันมามองด้วยความประหลาดใจ แผนของเขาไม่เพียงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างหมู่บ้านใกล้เคียง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เฒ่าแก่หลายคนมองข้ามไป นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นถึงไหวพริบและวิสัยทัศน์ที่ไม่ธรรมดาของโยชิโนบุที่ค่อยๆฉายแววออกมาท่ามกลางยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ยุคเซ็นโกะคือยุคแห่งความโกลาหล แผ่นดินญี่ปุ่นแบ่งแยกเป็นแว่นแคว้นต่างๆ ที่ทำสงครามแย่งชิงอำนาจกันอย่างไม่หยุดหย่อน ตระกูลซาตาเกะเองก็ต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากตระกูลข้างเคียงอยู่ตลอดเวลา หนึ่งศึกที่สำคัญที่สุดคือศึกโกกุฟุในปี 1589 ตระกูลโฮโจอันยิ่งใหญ่พยายามจะขยายอิทธิพลเข้ามาในดินแดนของซาตาเกะ กองทัพของซาตาเกะคูณตามมารจาก โฮโจนั้นมีจำนวนมหาศาล และดูเหมือนว่าตระกูลซาตาเกะจะไม่มีทางรอดในการเผชิญหน้าครั้งนี้ แต่โยชิโนบุในวัยหนุ่มกลับไม่ได้หวั่นไหว เขาเห็นช่องว่างในการเคลื่อนทัพของโฮโจและเสนอแผนการโจมตีแบบสายฟ้าแลบต่อพ่อของเขา คืนหนึ่ง ในฤดูใบไม้ร่วงที่อากาศหนาวเหน็บกองทัพซาตาเกะภายใต้การนำของโยชิโนบุได้เคลื่อนพลอย่างเงียบงันผ่านป่าทึบ และภูเขาที่เต็มไปด้วยหมอกควันไปยังจุดยุทธศาสตร์ที่คาดไม่ถึง ในยามค่ำคืนที่ดวงจันทร์ลับขอบฟ้า โยชิโนบุตะโกนกึกก้องเข้าโจมตีกองทัพของซาตาเกะ เข้าปะทะกับกองทัพโฮโจที่ยังไม่ทันตั้งตัวอย่างรุนแรง สถานการณ์จากการตั้งรับสู่การรุก และสามารถขับไล่กองทัพโฮโจให้ล่าถอยไปได้ ในที่สุด ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ชื่อของซาตาเกะโยชิโนบุเป็นที่ประจักษ์และตอกย้ำความสามารถในการเป็นผู้นำของเขา นอกจากการทำสงครามกับไดเมียวต่างๆ แล้วซาตาเกะโยชิโนบุยังต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่มองไม่เห็น นั่นคือนินจาในยุคเซ็นโกกุ นินจาถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสอดแนม ลอบสังหาร และสร้างความวุ่นวาย โยชิโนบุรู้ดีว่าศัตรูไม่เพียงแต่มาจากภายนอกกำแพงปราสาท แต่ยังอาจแฝงตัวอยู่ได้ทุกที่ ครั้งหนึ่งมีข่าวลือหนาหูว่ากลุ่มนินจาอินะพยายามแทรกซึมเข้ามาในปราสาทโอ เพื่อลอบสังหารโยชิโนบุ ข่าวลือนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับเหล่าขุนนางและผู้ติดตาม แต่โยชิโนบุกลับสงบนิ่ง เขาเรียกหน่วยนินจาโกกะที่ภักดีต่อตระกูล เข้ามาสอบถามรายละเอียดและสั่งให้เฝ้าระวังอย่างเข้มงวด คืนนั้นโยชิโนบุแกล้งทำเป็นพักผ่อนอยู่ในห้องส่วนตัว แต่ที่จริงแล้วเขาได้เตรียมการป้องกันเอาไว้ แล้วเมื่อนินจาอิงะผู้กล้าหาญพยายามบุกรุกเข้ามาในห้องของโยชิโนบุ พวกเขาต้องพบกับกับดักที่ซับซ้อน และการโจมตีโต้กลับจากหน่วยนินจาโกกะที่ซุ่มซ่อนอยู่ นินจาอินะต้องล่าถอยไปพร้อมกับความพ่ายจากภัยคุกคามที่มองไม่เห็น เช่นนินจาอีกด้วย จุดพลิกผันครั้งสำคัญในชีวิตของโยชิโนบุ เกิดขึ้นเมื่อโทโยโทมิฮิเดโยชิ มหาอำนาจผู้รวบรวมแผ่นดินญี่ปุ่นได้สำเร็จ เริ่มรวบอำนาจ และบังคับให้ไดเมียวต่างๆ สวามิภักดิ์ตระกูลซาตาเกะเองก็ถูกกดดันอย่างหนัก ให้เข้าร่วมในการศึกโอดาวาระ การตัดสินใจครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของตระกูล โยชิโนบุรู้ดีว่าการขัดขืนฮิเดโยชิ คือ การฆ่าตัวตาย แต่การยอมสวามิภักดิ์ก็อาจหมายถึงการสูญเสียอิสรภาพและศักดิ์ศรีของตระกูล เขาใช้ไหวพริบทางการทูต เจรจากับฮิเดโยชิอย่างชาญฉลาด เขาเดินทางไปยังค่ายของฮิเดโยชิ และด้วยท่าทีนอบน้อม แต่แฝงไปด้วยความกล้าหาญและเหตุผล โยชิโนบุสามารถโน้มน้าวให้ฮิเดโยชิ ยอมรับการสวามิภักดิ์ของตระกูลซาตาเกะได้โดยที่ยังคงรักษาสถานะ และความเป็นผู้นำของตนไว้ได้ การกระทำนี้เป็นการแสดงออกถึงวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของโยชิโนบุ ที่มองเห็นสถานการณ์โดยรวม และเลือกเส้นทางที่จะนำพาทัพซาตาเกะไปสู่ความอยู่รอด ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะในสงครามเล็กๆ น้อยๆ การตัดสินใจครั้งนี้ของโยชิโนบุเป็นการวางหมากที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ตระกูลของเขารอดพ้นจากการถูกทำลายล้างต่างจากตระกูล แม้จะสวามิภักดิ์ต่อฮิเดโยชิ แต่โชคชะตาก็ยังคงเล่นตลกกับซาตาเกะโยชิโนบุ หลังจากการเสียชีวิตของฮิเดโยชิ อำนาจก็ตกอยู่ในมือของโทคุกาวะ อิเอยาสุ โยชิโนบุเลือกที่จะยืนอยู่ฝ่ายอิชิดะมิตสึนาริในศึกเซกิกาฮาระ ซึ่งเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ การตัดสินใจครั้งนี้เกือบทำให้ตระกูลซาตาเกะต้องถูกทำลายล้างอีกครั้ง แต่ด้วยความสามารถในการประนีประนอมและการทูตที่เหนือชั้นของโยชิโนบุ เขาไม่เพียงรอดพ้นจากการประหารชีวิต แต่ยังได้รับอนุญาตให้ปกครองดินแดนในแคว้นเดวะ ปัจจุบันคือจังหวัดอากิตะ ถึงแม้จะต้องย้ายถิ่นฐานจากฮิตาจิ แคว้นอันอุดมสมบูรณ์และเป็นที่ตั้งของบรรพบุรุษ แต่โยชิโนบุก็มองเห็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในดินแดนทางตอนเหนือที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ การย้ายถิ่นฐานครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถในการปรับตัวและความเป็นผู้นำที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของโยชิโนบุ เขาเริ่มต้นสร้างปราสาทคูโบตะขึ้นมาใหม่ และพัฒนาเมืองรอบๆปราสาทให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่โยชิโนบุกลับสามารถสร้างความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองให้กับตระกูลได้อีกครั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นซามูไรผู้นี้ ปราสาทคูโบตะ หรือปราสาทอากิตะในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงแค่ป้อมปราการป้องกันข้าศึก แต่เป็นศูนย์กลางการปกครองและวัฒนธรรมของแคว้นอากิตะ โยชิโนบุใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างปราสาทแห่งนี้ ให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงและเจริญรุ่งเรือง เขาไม่ได้สร้างปราสาทขึ้นมาเพียงเพื่อความแข็งแกร่งทางทหาร แต่ยังให้ความสำคัญกับการออก กลาดให้สวยงามและสะดวกสบายต่อการอยู่อาศัยของประชาชน ด้วยกำแพงหินที่แข็งแกร่ง ประตูทางเข้าที่โอ่อ่า และหอคอยสูงตระหง่าน เป็นเครื่องยืนยันถึงความรุ่งเรืองของตระกูลซาตาเกะ ภายใต้การนำของโยชิโนบุ ภายในปราสาทมีการจัดตั้งโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ การเขียนบทกวี และการจัดดอกไม้ เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมและภูมิปัญญา นอกจากนี้โยชิโนบุยังส่งเสริมการค้าและการเกษตร ทำให้แคว้นอากิตะกลายเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ และมีชีวิตชีวา ผู้คนต่างพากันยกย่องโยชิโนบุว่าเป็นผู้สร้าง ผู้พัฒนา และเป็นผู้ที่นำพาสันติสุขมาสู่ดินแดนแห่งนี้ ปราสาทคูโบตะจึงไม่ใช่แค่เพียงปราสาท แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่โยชิโนบุทิ้งไว้ให้กับคนรุ่นหลัง เป็นเครื่องเตือนใจถึงความพยายามและความสามารถของยอดซามูไรผู้พลิกฟื้นตระกูลจากเถ้าถ่านแห่งสงคราม ชีวิตของซาตาเกะโยชิโนบุเต็มไปด้วยความท้าทายและความพลิกผัน เขาเผชิญหน้ากับสงคราม การหักหลัง และการตัดสินใจที่ยากลำบากนับครั้งไม่ถ้วน แต่ด้วยสติปัญญาความกล้าหาญและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลไม่เพียงรอดพ้นจากหายนะ แต่ยังสามารถนำพาตระกูลของเขาไปสู่ความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของญี่ปุ่น เขาเสียชีวิตในปี 1633 ด้วยวัย 64 ปี โดยทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้เบื้องหลัง นั่นคือตระกูลซาตาเกะที่ยังคงดำรงอยู่ต่อไปในฐานะตระกูลขุนนางที่ทรงอิทธิพลในยุคเอโดะและเป็นผู้ปกครองแคว้นอากิตะ ตลอดไปจนถึงยุคปฏิรูปเมจิ เรื่องราวของโยชิโนบุเป็นเครื่องเตือนใจเราว่าแม้ในยามที่สถานการณ์ดูมืดมิดและสิ้นหวังที่สุด การมีผู้นำที่ชาญฉลาด มีวิสัยทัศน์และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ และนี่คือช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคแห่งสันติภาพ ภายใต้การปกครองของรัฐบาลโชกุนโทคุกาวะ ยุคที่ซามูไรไม่ได้ต้องต่อสู้กันอย่างดุเดือดอีกต่อไป แต่หันมาให้ความสำคัญกับการปกครอง การพัฒนาและการสร้างสรรค์วัฒนธรรม รุ่งอรุณแห่งยุคสมัยใหม่ที่ซาตาเกะ โยชิโนบุ และเหล่าซามูไรผู้กล้าอีกมากมาย ได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อปูทางไปสู่ญี่ปุ่นในแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ และนี่คือเรื่องราวของซาตาเกะโยชิโนบุ ยอดซามูไรผู้พลิกชะตาแห่งยุคเซ็นโกกุ เรื่องราวของเขาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่น ที่เราจะนำเสนอในช่อง Samurai Way 69 แห่งนี้ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้ ความบันเทิง และแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเขา หากคุณชื่นชอบการเดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจโลกของซามูไร นินจา ปราสาทโบราณ และตำนานอันน่าทึ่งของญี่ปุ่น อย่าลืมกดติดตามช่อง Samurai Way 69 ของเรานะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ที่จะมาอัปเดต และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือน่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ว่าคุณอยากให้เราเล่าเรื่องของซามูไรหรือนินจาคนไหนอีกในตอนต่อไป หรือมีข้อคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของโยชิโนบุบ้าง ทุกข้อคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเราครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ